ALPHA88 ครบเครื่องเรื่องกีฬา การันตีทุกความมั่นคง สนใจแอดไลน์ @alpha88info เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ตกเป็นข่าวและแสดงความต้องการในสัญญา 5 ปี ซึ่งมีมูลค่ารวม 78 ล้านปอนด์สำหรับทีมใหม่ที่อยากได้ตัวเขาไปร่วมทัพ กองหน้าจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยังคงทำผลงานร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่ย้ายไปเล่นในบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อต้นปี 2020 โดยช่วงที่ผ่านมามีกระแสข่าวย้ายทีมของกองหน้าชาวนอร์เวย์อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดซันเดย์มิเรอร์ระบุว่าหัวหอกวัย 20 ปี พร้อมย้ายทีมเช่นกัน แต่ได้วางเงื่อนไขไว้ให้กับทีมที่สนใจ รายงานจากสื่ออังกฤษเผยว่าฮาแลนด์ต้องการสัญญา 5 ปีจากทีมใหม่ที่อยากได้ตัวเขาไปครอง ซึ่งมีมูลค่ารวมกันถึง 78 ล้านปอนด์หรือคิดเป็นค่าแรงตกสัปดาห์ละ 300,000 ปอนด์ ที่ผ่านมามีทั้งแมนยูไนเต็ด แมนซิตี้และเชลซี 3 ทีมดังจากพรีเมียร์ลีกให้ความสนใจฮาแลนด์ กันนั้นหากเป็นไปตามรายงาน การแบกค่าแรงจำนวนดังกล่าว อาจสร้างภาระให้กับทีมที่ได้ตัวไปครอง และอย่าลืมว่าต้องเจรจาค่าตัวกับดอร์ทมุนด์ที่คงจะไม่ใช่เรื่องง่าย นอกจากนั้นทีมที่จะเข้ามาเจรจาต้องเจอกับมิโนไลโอล่า เอเย่นต์ฟุตบอลคนดัง ที่เชื่อว่าพร้อมขูดค่านายหน้าจากสโมสรนั้นๆอย่างไม่ปราณี สำหรับฮาแลนด์มีรายงานว่าเขามีค่าฉีกสัญญาประมาณ 68 ล้านปอนด์ แต่เงื่อนไขดังกล่าวจะมีผลตั้งแต่หน้าร้อนปี 2022 มีรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังไม่ได้เปิดการเจรจากับลีโอเนลเมสซี่ ดาวยิงอันดับหนึ่งบาร์เซโลนาท่ามกลางเรื่องข่าวลือการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ กองหน้าเจ้าของบัลลงดอร์ 6 สมัยตกเป็นข่าว เตรียมย้ายออกจากถิ่นคัมป์นูหลังจบฤดูกาลนี้ โดยมีทีมเรือใบสีฟ้าเป็นตัวเต็งที่จะคว้าลายเซ็นเข้าไปร่วมทีม อย่างไรก็ตาม ESPN ได้ออกมารายงานว่าแมนซิตี้ยังไม่ได้เปิดการเจรจานักเตะในเรื่องการย้ายทีม โดยพวกเขาพร้อมจะรอให้เมสซี่นั้นตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองให้แน่ชัดเสียก่อน แล้วจึงจะดำเนินการต่อ รายงานดังกล่าวยังระบุอีกว่า The Sky Blue ได้เตรียมสัญญาเอาไว้ให้กองหน้าวัย 33 เป็นที่เรียบร้อย หากเจ้าตัวพร้อมเปิดการเจรจากับพวกเขา เบทแฟร์บริษัทรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษ ปรับราคาให้ลิเวอร์พูลหล่นมาเป็นเต็ง 5 ที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้ว โดยมีอัตราต่อรองสูงถึง 500-1 ไม่รวมทุนเลยทีเดียว โอกาสที่หงแดงจะป้องกันแชมป์เริ่มมืดมนไปเรื่อยๆ นัดล่าสุดแพ้ให้กับเอเวอร์ตัน 0-2 คารังแอนฟิลด์เมื่อวันเสาร์ที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทำให้รั้งอันดับ 6 มี 40 คะแนนจาก 25 นัด ตามหลังแมนซิตี้จ่าฝูงถึง 16 คะแนน แถมเตะมากกว่าอีก1นัดด้วย ขณะเดียวกันร้านภูเมืองผู้ดียังออกราคาให้ลิเวอร์พูลจะจบซีซั่นด้วยการไม่อยู่ในท็อป 4 ไว้ที่อัตราต่อรอง 10-11 อัตราต่อรองแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2020-2021 อันดับ 1 แมนซิตี้ 1-80 อันดับ 2 แมนยูไนเต็ด 55-1 อันดับ 3 เลสเตอร์ 100-1 อันดับ 4 เชลซี 250-1 อันดับ 5 ลิเวอร์พูล เวสต์แฮม เอเวอร์ตัน 500-1 อันดับ 8 สเปอร์ 750-1 และอันดับ 9 แอสตันวิลล่า 1,000-1 5 นักเตะที่ใช้เท้าซ้ายทำประตูมากที่สุดในพรีเมียร์ลีก อันดับ 5 โรเมลู ลูกากู 57 ประตู แม้ตอนนี้จะย้ายไปล่าตะข่ายให้กับอินเตอร์มิลานในอิตาลีแล้ว แต่กองหน้าทีมชาติเบลเยียมเคยปักหลักค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกให้กับเชลซี เวสต์บรอมวิช เอเวอร์ตัน และแมนยูไนเต็ดมาก่อน จึงเคยฝากผลงานยิงประตูในลีกสูงสุดผู้ดีระหว่างปี 2011 ถึง 2019 เอาไว้ที่ 96 ลูก โดยมาจากการใช้เท้าซ้ายข้างถนัดถึง 57 ลูกเลยทีเดียว อันดับ 4 โมเมดซาลาห์ 74 ประตู ยังคงเดินหน้าไล่ล่าตะข่ายในศึกพรีเมียร์ลีกได้แบบต่อเนื่อง นับตั้งแต่ย้ายจากโรม่าในปี 2017 โดยตอนนี้ดาวเตะทีมชาติอียิปต์ยิงประตูให้กับลิเวอร์พูลในลีกสูงสุดเมืองผู้ดีไปแล้วมากถึง 90 ลูก และมาจากการสังหารด้วยเท้าซ้ายข้างถนัดมากถึง 74 ลูกเลยทีเดียว อันดับ 3 ไรอัน กิก 83 ประตู ตำนานปีกทีมชาติเวลส์เคยปักหลักค้าแข้งให้กับแมนยูไนเต็ดเพียงทีมเดียวเท่านั้น และเคยฝากผลงานสอยตะข่ายในศึกพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ปี 90 ถึง 2014 เอาไว้ที่ 114 ลูก โดยมาจากการใช้เท้าซ้ายข้างถนัดถึง 83 ลูก ส่วนตอนนี้ทำหน้าที่คุมทีมชาติบ้านเกิดในฐานะกุนซือทัพลูกหนังมังกรแดงนั่นเอง อันดับ 2 โรบิน ฟานเพอร์ซี่ 94 ประตู อดีตยอดกองหน้าทีมชาติฮอลแลนด์เคยโชว์ฝีเท้าในศึกพรีเมียร์ลีกให้กับอาร์เซนอลและแมนยูไนเต็ด และเคยฝากผลงานสอยตะข่ายในลีกสูงสุดเมืองผู้ดี ในระหว่างปี 2004 ถึง 2015 เอาไว้มากถึง 144 ลูก โดยมาจากการซันโวด้วยเท้าซ้ายทั้งหมด 94 ลูก ปัจจุบันได้ผันตัวเองไปสวมบทบาทเป็นผู้ช่วยกุนซือของเฟเยนูร์ดในบ้านเกิด อันดับ 1 ร็อบบี้ ฟาวเลอร์ 105 ประตู แจ้งเกิดจากการไปเป็นเด็กปั้นของลิเวอร์พูลในช่วงทศวรรษ 90 และยิงประตูให้กับทีมต้นสังกัดแรกในชีวิตได้แบบถล่มทลาย ก่อนพเนจรค้าแข้งไปอีก 3 ทีม นั่นก็คือลีดยูไนเต็ด แมนซิตี้ รวมไปถึงแบล็กเบิร์น โดยเคยฝากผลงานสอยตะข่ายเอาไว้ทั้งหมด 188 ประตู และยังคงเป็นเจ้าของสถิติจบสกอร์ด้วยเท้าซ้ายมากที่สุดคนหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีก ถึง 105 ลูก โดยตอนนี้สวมบทเป็นกุนซืออีสต์เบงกอลในลีกอินเดีย เปิดรายชื่อ 5 นักเตะที่ทำประตูด้วยลูกโหม่งมากที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก อันดับ 5 เดไวท์ ยอร์ก 38 ประตู ย้ายจากลีกบ้านเกิดมาโชว์ฟอร์มบนเกาะอังกฤษในช่วงต้นปี 90 โดยแจ้งเกิดกับแอสตันวิลล่าและมาโด่งดังกับแมนยูไนเต็ด ก่อนจะพเนจรไปล่าตะข่ายให้กับแบล็กเบิร์น เบอร์มิงแฮม ซันเดอร์แลนด์ รวมถึงยังเคยฝากผลงานในลีกสูงสุดเมืองผู้ดีไปแล้ว 136 ลูก นับตั้งแต่ใช้ศีรษะโหม่งทำประตูร่วมกับ 38 ลูก อันดับ 4 เลสเฟอร์ดินานด์ 40 ประตู อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษในช่วงทศวรรษ 90 เริ่มต้นอาชีพค้าแข่งกับควีนส์ปาร์คและพเนจรย้ายไปโชว์ฝีเท้ากับนิวคาสเซิล สเปอร์ เวสต์แฮม เลสเตอร์ รวมถึงโบตันระหว่างปี 1986 ถึง 2005 ด้วยสไตล์การเล่นในแบบของพวกจอมบู๊ที่พร้อมสอยตะข่ายในทุกจังหวะ จึงเคยฝากผลงานยิงประตูในลีกสูงสุดผู้ดีไปถึง 169 ลูก และใช้ศีรษะโหม่งทำประตูได้รวมกันกว่า 40 ลูก 3. ดิออน ดรับบิน 45 ลูก แจ้งเกิดจากการสวมบทบาทเป็นกองหน้าในช่วงต้นทศวรรษ 90 แต่สามารถถอยลงไปยืนเล่นในตำแหน่งกองหลังได้ด้วย โดยอดีตแข้งทีมชาติอังกฤษเคยฝากผลงานสอยตะข่ายในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อสมัยที่ค้าแข้งให้กับ Man u โคเวนทรี รวมไปถึงแอสตันวิลล่า และเป็นหนึ่งในนักเตะที่เล่นลูกกลางอากาศได้อย่างยอดเยี่ยม จากการใช้ศีรษะโหม่งพังประตูได้ถึง 45 ลูก อันดับ 2 อลัน เชียเรอร์ 46 ประตู นี่คือสุดยอดตำนานดาวยิงในช่วงทศวรรษ 90 และยังเป็นเจ้าของสถิติสอยตะข่ายในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้มากถึง 283 ลูกเลยทีเดียว ซึ่งทำได้เมื่อตอนสมัยที่ค้าแข้งอยู่กับเซาท์แฮมป์ตัน แบล็กเบิร์น และนิวคาสเซิล อันดับ 1 ปีเตอร์เคาท์ 53 ลูก เพราะมีความสูงถึง 2 เมตร และมากถึง 201 เซนติเมตรเลยทีเดียว ทำให้อดีตกองหน้าร่างโย่งทีมชาติอังกฤษ สามารถใช้ร่างกายที่สูงใหญ่ ช่วยสอยตะข่ายในศึกพรีเมียร์ลีก ระหว่างปี 1998 ถึง 2019 ได้มากถึง 112 ลูก โดยคนที่เคยผ่านการค้าแข่งให้กับหลายๆสโมสรในอังกฤษรู้ดีว่าจะเป็นเพียงแอสตันวิลล่าและเซาท์แฮมป์ตัน รวมถึงลิเวอร์พูลเป็นต้น จึงยังคงเป็นเจ้าของสถิติใช้ศีรษะโหม่งพังประตูได้มากที่สุดที่ 53 ลูก